ข้างหน้าเลย ให้คนละร้อยไม่ได้แจกนะให้เด็กนะอย่าใส่กระเป๋าให้เด็กนะ สี่คนสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนรอบหลังรอบหลัง รอบดูก่อน เดินเรียงแถวดู ข้างหน้าข้างหน้าหน้า ให้เยาวชนนะมอบด้วยรับเลย สี่คนนะ สี่รางวัล สี่คนหลบรถด้วยหนูหลบรถด้วยหลบรถด้วย ดูรถด้วยนะดูรถด้วยดูรถด้วยเก้าอี้นะหนูพ่อ อย่าเพิ่งหนีเด็กๆน้องหนูอย่าเพิ่งหนี ขอขอบคุณกลุ่มแม่บ้านของเราที่สนับสนุนเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายหรือว่า น้ำชากาแฟที่ให้คณะกรรมการทิ้งบนทิ้งคอไม่แห้ง น้ำตาช้างไม่ค่อยมี ครับ แล้วเอามีอะไรอ่ะมีอะไรไหม อ้าว มีอะไรอีกไหม เอ้ามีเกมลูกโป่งอีกมีเกมลูกโป่งมีเกมลูกโป่ง เอาดูรถด้วยเก้าอี้ออกไว้รถด้วยรถด้วยเกมลูกโป่งนะเกมลูกโป่ง ลูกโป่งลูกโป่ง เกมลูกโป่งเกมลูกโป่ง เกมลูกโป่งนะเกมลูกโป่งเอาให้สอดหนักๆเลยครับขอบคุณมากครับกลุ่มแม่บ้านของเราก็ถือว่าร่วม